สีแดงนี่คือว่า
จริง
จีน เอาเลยค่ะอ่า
อืม
อ่ะพี่ต่อมาร่วมงาน Kids Day ด้วยใกล้วันเด็กด้วยคิดโตเปียเป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีใจ เอาจริงผมสนุกทุกครั้งที่ถึงวันเด็ก แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งใน ใน ในรอบปีอะครับ จะเป็นช่วงที่ลำบากใจสุด เพราะว่าตอนเด็กๆเป็นเด็กไม่ชอบถ่ายรูป คือเขาจะชอบลงรูปเด็ก แล้วเราไม่มี
ค่ะ
มันเริ่มหมดแล้ว
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ไม่มีรูปตอนเด็กเลย
มีครับ แต่ว่าผมน้อยมาก แล้วก็ตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ย ถ้าเคยได้ยินก็คือเราใช้โทรศัพท์ไม่มีกล้อง เราไม่ได้ถ่ายรูปแบบนั้น
ค่ะแต่พูดถึงงานนี้ก็กิจกรรมสนุกสนานเนาะวันนี้
ดี ผมว่า Kiztopia ของ LEGO วันเนี้ย เหมือนเท่าที่ได้ยินคือใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีมาเลย แล้วก็ ผมเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ไม่มีคำว่าเด็กไปหรือแก่ไปอะครับ ผมว่ามันแบบมันมีหลาย tier แล้วก็น่าสนใจมีแบบ ถือว่าเป็น เป็นหนึ่งในกิจกรรมยามว่างที่ดีมาก เพราะเป็นกิจกรรมยามว่างของผม
สร้างเสริมประสบการณ์
อะไรครับ
สร้างเสริมประสบการณ์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ค่ะแล้วต่อชอบชอบโซนไหนคะชอบอะไรคะ
จริงๆผมอะแอบชอบพวกที่ LEGO ไป collab กับพวกแบบภาพยนตร์หรือพวกเกมสมัยที่เราแบบเล่นอย่างเช่นแบบ Mario หรือว่า
Star Wars
อ่ะ Star Wars หรือว่าแบบ Harry Potter หรือตอนที่เขาทำกับ Marvel อะไรอย่างเงี้ย คือชอบแบบนั้น
อืมอย่างวันเด็กของต่อถ้าย้อนกลับไปจำได้ไหมว่าเช้าวันเสาร์มันต้องทำไงบ้าง
จำได้
ทำอะไรเอ่ย
จำได้ครั้งเดียว เพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยววันเด็ก เคยเท่าที่จำได้คือไปงานวันเด็กที่ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร มันคือตรงข้างหน้าของมหาลัยรามคำแหงอีกทีอะครับ
อ่า
ลานกิจกรรม
ทางที่มันเป็นแบบทางรถเข้าไป
อ่าอ่า
เขาจะปิด แล้วก็ทำเป็นงานเด็ก
เวิร์กลานของเวิร์กที่จอดรถเมล์อ่ะ
เออ
ตรงไหมอ่ะ
ทำอะไรกิจกรรม
ไปได้รางวัลหรือว่า
เอาซุ้มหรือว่า
ไปขอให้แม่ซื้อของเล่นให้
เต้นด้วยเหรอเราเต้นด้วยไหมต้องได้รางวัลไง
เด็กๆต้องมาเต้นน่ะ
ใครปล่อยข่าวนี้ครับ
มันมีมันมีไม่ถ้าเด็กมันได้รางวัลมันต้องมี moment การขึ้นไปแสดงความสามารถพิเศษ
ไม่ เราบอกแล้วเราเป็นเด็กขี้เขิน
อ่าได้วันนี้เป็นไงบ้างพอมาเห็นแล้วเรารู้สึกอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งไหม
ไม่ เพราะผมยังไม่ได้แก่
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องย้อน
อยาก advance อยาก advance
อันนี้ก็ยังสาวอยู่ทุกคน
เอออ่ะแต่ว่าก็คืออ่ะมากันได้เนาะก็คือกิจกรรมนี้มียาวยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ ผมว่า เอ่อ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็จะยาวไป น่าจะถึงหลังวันเด็ก
ค่ะ
เลยใช่ปะ
มันนั่นแหละยาวไปเลยก็มากันได้ตรงนี้เนาะ
ขอโทษ ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแหละ ของวันเด็ก เพราะว่าเลโก้ก็น่าจะครองใจเด็กหลายๆคนเยอะมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเรายังต่ออยู่ไหมนะวันเนี้ย
ต่อ เอาจริงไม่ค่อยชอบโชว์ออฟฟิศแต่บอกว่าออฟฟิศมีโซน section ที่ตั้งเลโก้ด้วยที่ต่อเสร็จแล้ว
มีอันมีอันไหนที่เป็น masterpiece ในการต่อ
ยากนะกี่ชิ้นกี่ชิ้น
masterpiece ผมคืออันง่าย ไม่ ทุกคนต้องเข้าใจเขาว่ากิจกรรมยามว่าง เราไม่ได้อยากเครียด ผมเน้นพวกสี่บวกอะไรเงี้ย ของสี่ขวบ
เราไม่เน้นแบบว่าสองพันชิ้นหรืออะไรไม่เน้นอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ จริงๆผมเน้นสองร้อย
หลักร้อยอ่ะ
ราคาหรือว่าชิ้น
สองร้อยชิ้น
ถามพี่เผื่อ
ไม่ผมพูดจริงว่าแบบไม่ต้องกลัวใครที่ดูอยู่คือไม่ได้มีแค่คุณที่ชอบต่อยากคนต่อง่ายอย่างเราก็มี
ชอบต่อง่าย
ใช่ชิ้นใหญ่ๆเงี้ยชอบ อย่าต้องมานั่งเพ่งว่าเอ๊ะอันนี้อยู่ไหนวะอะไรเงี้ย
ซึ่งมันจะเครียดซึ่งมันจะเครียดถ้ามันเยอะกว่านี้
ไม่พี่เวลาเราเห็นกองมันตาลายนะ เออเราก็เราหาจุดที่เรา happy อะไรเงี้ย
แต่เรายังเด็กนะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกยังเด็กอยู่เลย
เออ
นั่นแหละครับ
อ่ะโอเคนะคะอ่ามาเที่ยวได้อ่ะต่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
พี่ปอยได้เห็นข่าวนะคะที่แบบมีอักษรย่อ ว่าแบบเออคู่รักบางคู่รักเลิกกันแล้วเขาโยงมาที่เรา
อ่า ครับ
เออหลายคนก็เลยแบบจับตามองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์มันยังไง
ก็ผมว่าถึงวันนี้ก็น่าจะ เอ่อ เรียกว่าไงดี เรียกว่าพร้อมแล้วกัน คือสุดท้ายแล้วผม ผมเชื่อมาตลอดว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอด แม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ยังโดนอยู่ดีอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะยืนยันกับทุกๆคนมาตลอดว่า เอ้ย สุดท้ายผมมองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ความจริงแล้วอ่ะ ผมไม่ได้มีความประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิด คือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับ จริงๆแล้ว เอ่อ ทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกัน ที่จะแบบถอยความสัมพันธ์ออกมาก่อน ใช่
ซึ่งการคุยกันของทั้งคู่ก็คือโอเคใช่ไหมคะ
คือสุดท้ายแล้วอะฮะ เอ่อ เราไม่ได้มีปัญหากันแล้วกัน แต่ว่ามันมาจากการที่ผมยอมรับว่า เราเองก็โตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ แล้วมันก็มาถึงจุดที่เราไม่มีใครรู้อนาคตเนาะว่าเราจะเติบโตไปในทางไหน แล้วมันก็อาจจะมาถึงวันที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตไปในทางที่อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว ซึ่งมันมันก็เลยเป็นจุดที่ผมไม่ได้มานั่งโทษว่าใครผิดเลยอะ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ย เราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆไว้ แล้วก็เราเต็มที่แล้ว
อืมตอบว่ามันยากไหมครับเพราะว่านอกจากความรักแล้วมันมีความผูกพันตั้งแต่เพื่อนจนมาเป็นแฟนกันแล้วจนมาวันนี้
ก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วกัน
ระยะเวลามันอาจทำให้คนรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะต่อ
คือสุดท้ายแล้วการที่เราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอก เพราะว่าเราตัดสินใจกันมาอย่างดี เราคิดกันมาอย่างดีแล้ว เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกครับ คือสุดท้ายแล้วอะ เราโตมาด้วยกันแล้วครับ คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คงยัง ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ตอนนี้ดูเหมือนพี่ต่อก็ยัง
คือ เอ่อ
ไม่เป็นไรพี่ต่อโอเค
ไม่เป็นว่า เอ่อ คือ ผมสรุปเป็นว่า การที่คนเราจบกันด้วยดีอะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก
โอเคโอเคค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่
พี่ต่อขออนุญาตแป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อมือถือนะลูก
ครับ
ครับผมหนึ่งสองสามครับ